หมอปลายพรายกระซิบหรือดรนวราชา พินิจโรคากร บริษัทนวราชาจำกัดเข้ารับรางวัล The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ สาขาสินค้ายอดนิยมแห่งปี นอกจากรางวัลด้านบันเทิงแล้ว ยังมีรางวัลพิเศษ The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ Empower ที่มอบให้กับบุคคล ที่สร้างแรงบันดาลใจและมีผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม โดยแบ่งเป็น หก สาขาได้แก่ หนึ่ง ผู้สร้างกระแสไวรัลแห่งปี สอง ศิลปินหน้าใหม่สร้างสรรค์สังคมยอดนิยมแห่งปี สาม นักแสดงหน้าใหม่สร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยมแห่งปี สี่ ผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี ห้า ธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี หก สินค้ายอดนิยมแห่งปี โดยมีผู้ได้รับรางวัลได้แก่หมอปลายพรายกระซิบ หรือดรนวราชา พินิจโรคากร บริษัทนวราชาจำกัดเข้ารับรางวัล The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ ในสาขาสินค้ายอดนิยมแห่งปี และธรรมชาติ สำหรับ The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ และ The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ Empower เป็นมากกว่ารางวัล แต่เป็นกำลังใจให้ศิลปินดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ และบุคคลทั่วไปได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ และส่งต่อแรงบันดาลใจให้แก่สังคมอย่างแท้จริงค่ะ
หมอปลายครับวันนี้มา
ค่ะ
อ่าร่วมรับรางวัล The Viral Hit Award เป็นสาขาอะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็เป็นสาขานักธุรกิจนะคะน่าจะเป็นเอ่อสิ่งที่ได้เนาะส่วนใหญ่น่าจะได้จากการที่เราเอ่อพยายามคิดค้นนวัตกรรมใหม่ที่เป็นสายมูนะคะให้เข้ากับยุคปัจจุบันให้ได้มากที่สุด
ครับ
อย่างที่ทุกๆเห็นทุกคนเห็นนะคะในช่วงนี้ก็จะมีผ้าโกยดวงนะคะที่พกพาไปไหนก็ได้นะคะใช้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็เอ่อดูไม่มูไม่น่ากลัวจนเกินไปแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ไปทำก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ประจำวันอย่างเช่นยาสีฟันนะคะสบู่แล้วก็พวกเครื่องสำอางที่เป็นสายมูแบบมูสุดๆแต่ดูไม่รู้ว่ามูค่ะ
ครับจนกลายเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมแห่งปีไปเลยสำหรับตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับเราแบบทำมามันสำเร็จอะไร
ใช่ค่ะ อืม คือจริงๆไปก็ทำผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยมาก็เกือบสิบปีแล้วนะคะก็สู้ฟันฝ่ากันมาพอสำเร็จมาช่วงปีนี้ไปก็ เป็นเป็นผลงานที่ดีใจมากๆว่าเราไม่ใช่แค่หมอดูแต่เราก็ยังเป็นแม่ค้าได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มี plan จะทำอะไรต่อหรือขยายอะไรไปอีกไหมครับ
ก็ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะคะที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีชื่อใหม่นะคะบอกที่นี่เลยว่าชื่อว่าคลีโอล่านะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไว้ใช้ลงนะโดยเฉพาะนะคะใครที่มีผิวหน้าที่มีปัญหาอยู่เราก็เหมือนกับการไปอาบแสงจันทร์เหมือนพระนางคลีโอพัตราอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
ง่ายๆก่อนแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อพวกกาแฟพวกอะไรอย่างนี้ที่ผ่านการทำพิธีการปลุกเสกมาทั้งหมดแล้วแล้วก็ดื่มได้ทุกคนใช้ได้ทุกวัยค่ะ
เออไอ้นี้จะออกมาช่วงประมาณไหนอะไรยังไง
ก็ น่าจะประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วค่ะ
เออ แต่กับรางวัลนี้ที่เราได้รับวันนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะจริงๆเอ่อความรู้สึกของมายเนาะปกติไปน่าจะโดนแต่ดราม่าแต่ไอ้เรื่องที่แบบว่ามันเป็นรางวัลหรือมันเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจอ่ะก็ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ค่อยได้รับสักเท่าไหร่แต่ปีนี้ก็ยังมีคนเห็นคุณค่าก็เลยดีใจมากๆเลยค่ะ